สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องที่รับชมแล้วก็ติดตาม หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะหะดีษที่เราเรียกว่า40หะดีษของอิหม่ามอันนะวะวี เราอยู่ในหะดีษที่2นะครับที่ ท่านได้บันทึกหะดีษหรือได้รวบรวมหะดีษบทนี้เอาไว้ ในหนังสือของท่าน เพื่อ เป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญ ของคนที่จะเป็นมุสลิม หะดีษแรกพูดถึงเรื่องของเนียต ใน หะดีษที่ท่านเอามาบรรจุใน40หะดีษก็คือเรื่องของเนียตของพวกเรา เพราะเนียตเป็นตัวชี้วัดการงานของพวกเราทุกเรื่อง เนียตแต่งงานเพื่ออะไร เนียตเรียนหนังสือเพื่ออะไร เนียตไปเรียนต่างประเทศเพื่ออะไร นะครับหรือเนียตแม้กระทั่ง ขับรถออกจากบ้าน ไปออฟฟิศ ไปหาริสกีของอัลลอฮ์ เราจะต้องเช็คเนียตของเราว่าเพื่ออะไร ถ้าเรา สามารถเอาเนียตของเราหรือความตั้งใจของเราเนี่ยวางถูกที่เมื่อไหร่ ทุกครั้งที่เราทำงาน ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของดุนยา มันก็จะมีผลกับพวกเรา ที่จะเป็นรางวัลเป็นเสบียงให้กับพวกเรา ในวันอาคิเราะห์ จึงเป็นหะดีษที่มีความสำคัญ ในการ บ่มเพาะอีหม่านของพวกเรา ว่า ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรเราเช็คเนียตของเราให้ดี ถ้าเราเนียต เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่ผิดหวังกับงานที่เราทำ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะ ไม่สนใจเรา หรือ อาจจะไม่ได้ให้กำลังใจกับเรานะครับแต่เชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นรางวัลที่อัลลอฮ์ เตรียม เอาไว้ให้กับเรา เมื่อวันที่เราไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นหะดีษก็ได้พูดถึง เรื่องราวของรุกลอีมานจากหะดีษของท่านอุมัรอิบนุคอฏตอบนะครับที่ได้รายงานว่า ในระหว่างที่พวกเรานั่งอยู่กับ ท่านนบี ก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่เดินเข้ามา แล้วก็ดูว่าเป็นผู้ชายที่ไม่เหมือน กับคนทั่วๆไป ก็คือมาในสภาพที่เขาเรียกว่าเอี่ยมอ่อง แต่ประเด็นของ หะดีษนั่นกำลังพูดถึง สิ่งที่ชายคนนั้น มาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งภาพรวมของ คำถามที่ถูกถามก็คืออยู่3ข้อด้วยกันข้อที่1ก็คือ ถามเรื่องรุกลอิสลาม2ถามเรื่องรุกลอีมาน3ถามเรื่องของ คำว่าอิห์ซานหรือคุณธรรม เราก็เลยเอานักวิชาการก็เอาหะดีษบทนี้มาอธิบายให้กับพวกเราได้เห็นภาพ ลึกแล้วก็เจาะหะดีษบทนี้ไปโดยเฉพาะ รุกลอิสลามที่เราเคยท่องกันอยู่นะครับเรื่องของการกล่าวชะฮาดะห์ เรื่องของการละหมาดเรื่องของการจ่ายซะกาตเรื่องของการทำฮัจญ์ เรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน โดยเฉพาะ รุกลอิสลามข้อแรกก็คือการกล่าวชะฮาดะห์เนี่ย นะครับที่เราบอกว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ หรือวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ การกล่าวชะฮาดะห์นะครับ มันจะเป็น ตัวคัดกรอง การงานของเรา กับการงานของคนอื่น ทั้งๆที่อาจจะทำเหมือนกัน เช่นเราต้องการปลูกบ้าน ซึ่งคนอื่นเขาก็ ต้องการปลูกบ้าน หรือต้องการซื้อบ้าน คนอื่นเขาก็ต้องซื้อบ้านซื้อรถ แต่งงานคนอื่นก็แต่งงาน แต่เวลาคนที่กล่าวอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์เนี่ย การงานที่เราทำจะมีผลบุญ เก็บเอาไว้ให้กับพวกเรา เพราะการกล่าวชะฮาดะห์ นะครับเรากำลังยอมรับในความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการกล่าวชะฮาดะห์เรากำลังยอมรับในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นมันจะเป็นผลที่ต่างกับคนอื่น ที่เขาไม่รู้จักคำนี้ หรือ กล่าว ไม่ได้ด้วยเหตุผลของ ความบริสุทธิ์ใจ นะครับ มันจะมี ข้อมูล หรือแหล่งเก็บที่ต่างกัน ฉะนั้นการกล่าวชะฮาดะห์หมายถึงการที่เรายอมรับ ด้วยหัวใจของเรา นะครับแล้วก็สองด้วยกับคำพูดของเราที่เอ่ยออกมา เพราะชะฮาดะห์คือการกล่าวถูกไหมครับ คนที่จะเป็นมุสลิมต้องกล่าวชะฮาดะห์ จะบอกหรือนึกในใจไม่ได้แต่เราต้องปฏิญาณตนออกมานะครับฉะนั้นไอ้การปฏิญาณตนของเรานั้นก็คือการกล่าว ชะฮาดะห์ มันจะออกมามันจะมีผลกับดุนยาหรือผลกับอาคิเราะห์ มันกันออกมาจากเขาวัดตรงไหนวัดตรงที่หัวใจ กล่าวด้วยกับหัวใจที่ยอม รับในความเป็นใหญ่ของอัลลอฮ์หรือกล่าว ด้วยกับลิ้น โดยที่หัวใจไม่ได้ผูกพันอยู่กับ ความหมาย หรือข้อมูลที่ได้จากการกล่าว แต่ถ้าในกรณีของ คนที่ไม่สามารถกล่าวได้เช่นเป็นใบ้ นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังคับ สำหรับเขาในการที่จะให้เขากล่าว นะครับเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงสามัญชนปกติทั่วๆไปหรือมนุษย์ส่วนใหญ่ ถ้าจะอยากจะเป็นมุสลิม ต้องกล่าว คำนี้ออกมาฉะนั้นชะฮาดะห์บิลลิซาลาตักฟี สำคัญก็คือ ใครก็ตามที่กล่าวโดยที่หัวใจไม่ได้ผูกพันอยู่กับ ความหมายของ สองวรรคนี้นี่นะครับถือว่า เขาก็ไม่ใช่เป็นมุสลิม ให้เขากล่าว10ครั้ง20ครั้ง30ครั้ง เพราะอะไรครับเพราะมีหลักฐานจาก อายะกุรอานจากประวัติศาสตร์ที่บอกว่าคนที่เป็นมุนาฟิกเนี่ย ในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนที่เป็นมุนาฟิกในสมัยนั้น เขากล่าวคำว่าชะฮาดะห์เหมือนกัน นะครับ มุนาฟิกีนเขากล่าวเขายอมรับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าเพียงองค์เดียว แต่พวกเขา กล่าว ด้วยกับลิ้นโดยที่หัวใจเขาไม่ได้เชื่อแบบสิ่งที่เขากล่าว ฉะนั้น วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกพวกคนนี้กลับมา การกล่าวของเขาจะไม่มีผล หรือจะไม่มีตาชั่งความดี หรือน้ำหนักของความดีอยู่บนตาชั่งอยู่เลย พวกเขามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็มา บอกกับท่านนบีที่ซ้ำไปว่าฉันกล่าวชะฮาดะห์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ฉันเนี่ยกล่าวชะฮาดะห์เรียบร้อยแล้วแต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับรู้ว่าคนเหล่านี้ กล่าว เพราะหวัง ปัจจัยที่เป็นอดุนยา ฉะนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความหมายก็คือลามะบูดุนฮัก อิลลัลลอฮ์ เราจะไม่เคารพกราบไหว้ หรือไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงแท้ นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรา นะครับว่า อัมละฮุมอาลิฮะตุนตัมนะอุฮุมมินดูนินา ลายัสตะตีอูนะนัสรอัมฟุซิฮิมวะลาฮุมมินฮา ยุสฮาบูน คนที่ศรัทธาพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคนเหล่านี้ ไม่ได้ให้ คุณให้โทษอะไรกับพวกเขาหรือ สิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาศรัทธานะครับไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับพวกเขาเลย ฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยบอกว่าวะลาตัดอูมะอัลลอฮิอิลาฮันอาคอร เวลาเรากล่าวชะฮาดะห์นี้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่วิงวอนขอก็คืออย่าขอ พระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับก็คือ พระเจ้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์ให้กับเรา ในเรื่องของปัจจัยยังชีพในเรื่องของชีวิตในเรื่องของลูกหลานในเรื่องของริสกี ในเรื่องของอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นถ้ามีคนปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มายืนละหมาดพร้อมกับพวกเรา นะครับมาสุญูดเหมือนกับพวกเรา นะครับ คนเหล่านี้ อิบาดะห์ของเขาจะไม่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากอิบาดะห์ที่มันส่งผลนั้นมันต้องส่งผลมาจากหัวใจของ คนเหล่านั้นซะก่อน สิ่งที่เราจะเรียนรู้กับฮะดีษบทนี้นะครับในเรื่องของชาดะห์ครับอาจจะมีคนถามว่าฮัลฮะดีษชาดะห์ตุดคีลุลอินซานฟิอิสลาม ทุกคนไหมที่กล่าวชาฮาดะห์แล้วจะกลายเป็น บุคคลที่ถือว่าเป็นมุสลิม คนที่เราเห็นเขากล่าวชาฮาดะห์ นะครับไม่ว่าจะ ที่ไหนก็ตาม เราจะถือว่าคนคนหนึ่งเป็นมุสลิมหรือเปล่าคนคนนั้นเป็นมุสลิมหรือเปล่า คำตอบก็คือ เราต้องยอมรับ ตราบใดก็ตามที่เราเห็นเขากล่าว ปฏิญาณ ถึงแม้ว่า เราจะมีความคิดลึกๆว่าเขากล่าวเนื่องจากเขาอยากแต่งงานเขากล่าวเนื่องจากเขามีผลประโยชน์ กับมุสลิมในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ลึกๆเราอาจจะคิดนะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เขากล่าวแล้ว สิ่งแรกที่เราจะต้อง เชื่อ ก็คือเขาได้ เป็นมุสลิมแล้วฟะอินนานะซิมุดัมมะฮูวะมาละฮูฉะนั้น เราจะไม่ละเมิดสิทธิ์ของเขาทันที ถ้ามีคนหนึ่งเดินขึ้นมาแล้วเขากล่าวชาฮาดะห์ให้เราได้ยิน นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรักษาก็คือเราจะไม่ละเมิดสิทธิ์ ในการที่เขาเป็นพี่น้องมุสลิมของพวกเรา ถึงแม้ว่า เราจะรู้ นะครับว่าสิ่งที่เขากล่าวมาเนี่ย เขาแอบแฝงผลประโยชน์ที่เป็นดุนยาเอาไว้ จากตรงไหนครับ ที่นักวิชาการบอกว่าเราต้องยอมรับ ในการที่เห็นคนคนหนึ่งกล่าวชะฮาดะห์ นะครับ ว่าเขาคือส่วนหนึ่งของพวกเรา เพราะว่ามีเรื่องราวของมุชริกคนหนึ่ง นะครับที่เกิดในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่ง ซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอุซามะอิบนุเซดเนี่ยนะครับ ได้เห็นชายคนหนึ่ง นะครับถือว่าในช่วงสงครามมีมุชริกคนหนึ่ง เขาต้องการที่จะหนีสงคราม ฟะลัมมาอัดรกะฮูอุซามะ ในระหว่างที่สู้รบกันระหว่างมุชริกกับคนที่ไม่ใช่กับมุสลิม นะครับ กำลังเข่นฆ่าศัตรูของ ผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยกระทั่งอุซามะเนี่ยครับกำลังจะเอาดาบไล่ฟันผู้ชายคนนี้ นะครับในขณะที่กำลัง เพียงพล้ำในเรื่องของการทำสงคราม ในขณะที่อุซามะกำลังจะเงื้อดาบ เพื่อไปฟันชายคนนี้ ชายคนนี้ก็เอ่ยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แต่อุซามะไม่ได้หยุด ดาบนะครับหลังจากที่ได้ยินเสียงชายคนนี้กล่าวปฏิญาณตนอุซามะก็เอาดาบเนี่ยฟันเข้าไปที่ชายคนนี้ โดยที่อุซามะคิดในใจว่า สิ่งที่ชายคนนี้กล่าวเนี่ย น่าจะเป็นเหตุอันเนื่องมาจากว่ากลัวจะถูกฆ่า ในสงคราม เลย พูดประโยคนี้ออกมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ถูกฆ่า ในระหว่างที่ทำสงครามนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ไปถึง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือข่าวการเสียชีวิตของชายคนนี้ กับท่านอุซามะกับชายมุชริกคนนี้ นะครับ ไปถึงหูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือท่านอุซามะเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายคนนั้นนะครับท่านนบีก็เลยพูดกับท่านอุซามะบอกว่าอะไรครับ อากอตัลตะฮู นี่เธอไปฆ่าเขาเหรอ นี่คุณไปฆ่าเขาเหรอ นะบะดะอันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หลังจากที่คุณได้ยินเขาว่าเขาปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่น จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีถามอุซามะหลายรอบด้วยกัน ไปฆ่าเขาทำไม คุณกล้าฆ่าเขาเหรอ อุซามะก็เลยบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับยารอซูลุลลอฮ์อินนะมากอละฮาตะอาวุซัน ที่เขากล่าวเนี่ย เขากล่าวเนื่องจาก กลัวว่าจะถูกฆ่า นะครับหรือให้พ้นการถูกฆ่าในครั้งนั้นไปเท่านั้นเอง นะครับ ฟาญะอะลายุรัดดิดุ จากคำแก้ตัวของอุซามะ นะครับที่พูดว่าเขา กลัวตายเขาจึงกล่าวเนี่ย ท่านนบีก็เลยย้ำอุซามะอีกครับบอกว่าคุณกล้าฆ่าเขาเหรอ เขากล่าวชะฮาดะห์นะเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะกอละอุซามะฟะตะไม ตะมันนัยตุอันนะนีลัมอะกุนอัสลัมตุบะดนบีไม่ได้พูดอะไรแต่นบีย้ำประโยคนี้จนกระทั่งอุซามะคิด นะครับตลอดว่า ฉันทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า นะครับนบีไม่ได้ว่าท่านอุซามะว่าคุณทำผิด หรือนบีไม่ได้ชมเชยแต่นบีบอกว่าคุณกล้าฆ่าคนที่เขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กันนั้นหรือ ทั้งๆที่อุซามะเองก็เข้าใจว่าที่เขากล่าวเพราะกลัวตายไม่ได้กล่าวเพราะบริสุทธิ์ใจ ฉะนั้นอีดันเมื่อเป็นเช่นนั้นนะฮนู ไลซะลานาอิลลัลซอฮิรแปลว่าอะไรครับนักวิชาการก็เลยบอกว่า พวกเราในสังคมนี้ อย่าไป คิดอะไรให้มากมาย นะครับเราเอาแค่สิ่งที่เราสามารถชี้วัดเขาได้ การที่เขากล่าวชะฮาดะห์ นะเจอหน้าเรากล่าวชะฮาดะห์กล่าวสลามกับเรา ฉะนั้นฮัตตาเลากอละบะอะลาซอนนินาอันนะฮูกอละฮาตะอาวุซันถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าชายคนนี้ หรือคนที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย นะครับอาจจะมีผลประโยชน์อื่นๆที่แอบแฝงอยู่ในเรื่องของอะไรครับปัจจัยที่เป็นดุนยา แต่ตราบใดก็ตามที่เขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราจะไม่ละเมิดสิทธิของเขาทันที นั่นแหละคือส่วนหนึ่งนะครับที่นักวิชาการบอกว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มันมีผลกับชีวิตของพวกเราหรือรุกลอิสลามเนี่ยนะครับ คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ของคนคนหนึ่งที่เอ่ยมา ถึงวันนี้เราจะอาจจะเห็นคนเหล่านี้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา จะเคยคุมผมไปไม่คุมผม หรืออะไรก็ตามแต่ตราบใดก็ตามที่เขายังบอกว่าฉันกล่าวชะฮาดะห์อยู่ฉันยังเป็นมุสลิมอยู่ หน้าที่เราก็คือการตักเตือน หน้าที่เราก็คือการขอดุอานะครับแต่การที่เราจะไปทำร้ายหรือไปละเมิดสิทธิ์ของเขานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านนบีเอง ก็ให้ความสำคัญฉะนั้นชะฮาดะห์เป็นส่วน ผลักดันให้เราได้เห็นว่า มันมีตาชั่งความดีอยู่นะครับในรุกลข้อที่หนึ่ง ของศาสนาอันอิสลามครับอินชาอัลลอฮ์ เราเองก็จง ให้ความสำคัญ กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในระหว่างผู้คนที่อยู่ในสังคมเราให้มากครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์